สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ทำความสะอาดรถนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ ราคาที่เราขาย 149,000 บาทนะครับ บริการส่งคิดตามระยะทาง สภาพดีนะครับ ผมเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ รถใช้งานดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เป็นเครื่อง 1.6E นะครับผม ปี 55 นะครับ ระบบดิสหน้าหลังกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ เป็น รุ่นไฟฟ้าเต็มระบบนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ รถเดิมๆตัวถังที่สวยนะครับ ไม่มีผุนะครับ รถสวยเลยนะครับ พร้อมใช้นะครับ เครื่องนิ่มเกียร์นิ่มนะครับ มีบริการส่งนะครับคิดตามระยะทางนะครับ สีสวยนะครับสำหรับคันนี้ช่างแนบทำออกมาได้สวยนะครับกริบเลยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มองหารถใช้นะครับ ก็มาดูกันที่บ้านแต้ นะครับ เครื่อง 1,600 ซีซีนะครับผมใช้น้ำมัน E20 9195 นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำความสะอาดนะครับ บอดี้ตัวคอนโซลสวยนะครับ ไม่มีขาดนะครับผม บินคราบนี่กำลังล้างนะครับ ผมก็เนี่ยนะฮะล้างนะครับ ออกนะครับ นะ ทิ้งน้ำยาลูกคราบไปอยู่นะครับ สวยๆนะครับ ผมพี่น้องนะฮะท่านใดสนใจนะครับ ก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะฮะ กุญแจมีให้2ลูกนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับปี55นะครับ บอดี้คอนโซลสวยนะครับ มัดจำมาวันนี้ส่งให้เลยนะครับผม ปี55ครับตรงกับปี12นะครับ กำลังทำความสะอาดนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับผมเครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับ ไอตัว เข็มขัดนิรภัยได้จะเปลี่ยนให้นะครับมีอยู่นะครับ149,000 บาทนะครับเป็นรถปี55นะครับ นี่เราก็หุ้มให้ใหม่นะครับดูไม่รู้นะครับว่าเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับถ้าเราไม่บอกนะครับ ระบบดิส4ล้อนะครับผมนะครับดิส4ล้อเลยนะครับ นะครับ คอนโซลที่สวยนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับผม ฝากระโปรงก็เดิมนะครับนี่นะฮะโตโยต้าเลยมอก นะครับ นะครับ โอ้ตำเหล็กตำเหล็กถอยตำเหล็ก เครื่องยนต์เป็นเครื่อง1,600ซีซีนะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับเครื่องนี้เครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นวาล์วไฮดรอลิกนะครับผมไม่ต้องใช้คนตั้งวาล์วนะครับ กำลังทำความสะอาดนะครับ หม้อพักน้ำก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเดิมๆเลยนะครับพวกเพจพวกนี้เดิมๆหมดเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับผมนี่เครื่องแห้งๆเลย นะครับ149,000นะครับพวกเนี่ยนะครับ ลองไปดูด้านในแห้งๆเลยนะครับ นะครับมอกอยู่ครบสมบูรณ์ ด้านนี้นะครับ สมบูรณ์นะครับ เครื่องสวย ไฟตัดหมอกนะครับ มีครบนะครับนี่149,000 บาทนะครับ ไฟหน้าแท้นะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ นี่ก็ทำความสะอาดกันนะครับ เป็นเครื่อง1,600นะครับ เครื่อง1,600ซีซี นะครับ ปี55ใช้น้ำมัน LP ใช้น้ำมันและ พูดผิดนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ E20 9195 ได้สบายนะครับ นี่นะครับ ระบบดิสสี่ล้อนะครับ ไว้ขับขี่สบายเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 0933736126 นะครับ ช่างรถกำลังทำความสะอาดนะครับผมเช็คความพร้อมของรถนะครับ พร้อมส่งเลยนะครับมัดจำมาก็พร้อมส่งเลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม คลิปหน้าเราผมมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยคือเป็นเบอร์เดียวกับไลน์เลยนะครับ แค่ใส่คำว่า RIN ตัวเล็กนะครับผมตามด้วยนะครับ RIN ตัวเล็กนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ